วันนี้ครับผมจะพามาชมทาวน์โฮมนะครับในดอนแจงราชบุรีครับอยู่ใกล้กับบายพาสเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นมีเซเว่นอีเลฟเว่นมีซูเปอร์มาร์เก็ตมีบิ๊กซีโรบินสันใกล้เราเนี่ยเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะครับความสะดวกสบายต่างๆเนี่ยถือว่าดีงามมาก และถนนเส้นหน้าของโครงการนะครับกว้างถึง 10 เมตรเลยทีเดียวนะครับขับรถได้สบายๆในนี้บ้านคนอยู่เยอะเลยทีเดียว และสำหรับทาวน์โฮมหลังนี้นะครับเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นครับมีเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย 24.9 ตารางวาครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ 170 ตารางเมตรโดยประมาณนะครับราคามาเพียงแค่ 1,850,000 บาทเท่านั้นสำหรับใครนะครับอยากจะซื้อสดหรือยื่นกู้เดี๋ยวคุยกับทีมงานเราได้เลยนะครับส่วนบรรยากาศแล้วก็ภายในเดี๋ยวเราตามเข้าไปชมกันต่อครับผม ทาวน์โฮมหลังนี้นะครับจะมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยครับทั้งหมด 170 ตารางเมตรนะครับโดยที่เราจะแบ่งพื้นที่ใช้สอยด้านล่างนะครับข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ลานจอดรถนะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเขาจะเปิดด้านข้างโปร่งเอาไว้ให้ลมมันสามารถระบายได้นะครับ แล้วก็ประตูหน้าต่างต่างๆเนี่ยเขาจะมีระบบในเรื่องของความปลอดภัยนะครับจากคนภายนอกเช่นมีเหล็กดัดนะครับหรือว่าป้องกันแมลงจากมุ้งลวดนะครับแล้วก็จะเน้นโทนเป็นโทนสีขาวนะครับ ส่วนด้านในนะครับเราเปิดเข้าไปตรงช่วงกลางเนี่ยจะเป็น living room ที่กว้างมาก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 นะครับตรงด้านนี้ใครนะครับที่มีธุรกิจนะครับหรือว่าอยากจะทำพื้นที่ส่วนเนี่ยเป็นห้องส่วนกลางนะครับที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวมาใช้นะครับก็ยังถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับข้างล่างเนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่1ห้องนะครับเราสามารถที่จะ ใช้ห้องน้ำโซนด้านล่างได้เลยนะครับ ครับนอกจากห้องน้ำแล้วนะครับในโซนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ส่วนของครัวนะครับโดยพื้นที่ส่วนครัวเนี่ยก็จะมีบาร์เล็กๆเอาไว้สำหรับการเสิร์ฟอาหารนะครับหรือว่าพื้นที่ทำอาหารต่างๆนะครับตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีลูกระบายอากาศเพื่อที่จะให้กลิ่นต่างๆเนี่ยได้ระบายออกไปอีกทีนึงนะครับแล้วเราก็จะมีฮูดดูดควันด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายต่อเจ้าของบ้านเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อกันชั้นบนนะครับตรงส่วนของบันไดเชื่อมต่อเนี่ยผมถือว่าเขาให้มากว้างเลยทีเดียวนะครับเราสามารถเดินพร้อมๆกัน2คนก็ได้นะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นความสะดวกสบายในทาวน์โฮมหลังนี้นะครับบนชั้นบนของทาวน์โฮมนะครับก็จะมีห้องนอนอยู่2ห้องนะครับซึ่งแต่ละห้องเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ราวประมาณ16ตารางเมตรนะครับถือว่าเป็นห้องมาตรฐานอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็สะดวกสบายสำหรับคนที่เป็นครอบครัวนะครับจะใช้ห้องหน้าหรือว่าห้องด้านหลังก็ได้นะครับ ในแต่ละห้องนะครับเขาก็จะมีแอร์เอาไว้ให้แล้วนะครับสำหรับลูกค้านะครับเราก็จะมีทางเชื่อมต่อมาจนถึงระเบียงด้านหน้านะครับ ซึ่งระเบียงด้านหน้าเนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลยนะครับ อยากจะทำเป็นพื้นที่ทานอาหารตอนช่วงเย็นนะครับ หรือว่าเป็นโซนสำหรับการดื่มกาแฟก็ได้นะครับ จากบรรยากาศของด้านหน้าบ้านของเราบนระเบียงเนี่ยครับเรามองออกไปเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โล่งยาวตลอดทั้งแนวเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคสบายดีนะครับ ไม่อึดอัดนะครับสำหรับทาวน์โฮมตรงด้านนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะครับ ลองเข้ามาชมได้นะครับ ใครที่จะยื่นกู้ต่างๆนี้ครับก็สามารถจะมาพูดคุยกับทีมงานเราได้เลยนะครับ เพราะว่าราคาที่เขาเปิดมาเนี่ยก็ยังถือว่าไปต่อได้นะครับ ทาวน์โฮมหลังนี้นะครับจะอยู่ในซอยเสริมสุขครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับสี่แยกไฟแดงดอนแจงเนี่ยเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้น บริเวณสี่แยกดอนแจงเนี่ยจะเป็นเส้นบายพาสของจังหวัดราชบุรีนะครับ และก็ใจกลางต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงหนังนะครับ ภาพยนตร์ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาลหรือว่าศูนย์ราชการนะครับ ห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผม ทาวน์โฮมหลังนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นทาวน์โฮมหลังที่กว้างมากนะครับหน้ากว้างถึง 5 เมตรนะครับซึ่งทาวน์โฮมหน้ากว้างขนาดเนี่ยหาได้น้อยมากนะครับผมแล้วก็ภายในเนี่ยมีให้ 2 ห้องนอนชั้นบนครับมี 1 ห้องน้ำชั้นบนและชั้นล่างอีก 1 ห้องน้ำนะครับผมแล้วแถมยังมีพื้นที่นะครับให้เราสามารถออกมาสู่บรรยากาศได้ด้วยนะครับและแถวนี้บรรยากาศคือดีงามมาก ในราคา 1,850,000 บาท เขตอำเภอเมืองราชบุรีนะครับผมใครที่สนใจบ้านทาวน์โฮมหลังนี้นะครับสามารถติดต่อกับเราทีมงานทำเลดีได้เลยนะครับเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจนะครับก็สามารถที่จะโทรสอบถามข้อมูลได้ ส่วนใครที่อยากจะยื่นกู้เดี๋ยวเรามีทีมให้คำที่ปรึกษาครับวันนี้ผมณัฐชนนท์ทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it.